โอเคนะผมก็กล่าวสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกับเกม Minecraft นะครับผมนี่เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Minecraft กันนะครับผมในโหมดของ pvp นั่นเองนะฮะ โอ้โอ้ โอ้ยมันตีไกลยังวะ ขอเก็บ เฮ้ย โอ้ยิงวิ่งยิงวิ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ชนะได้แล้ว เฮ้อออเดอร์วักเอ้ยทำไมมันไม่มีนี่เลย ไม่มีเฮดเลยหรือว่ากินเฮดหมดแล้วโอ้โห โอเค มาคราวนี้เราก็จะมา pvp เหมือนแบทและออนนะฮะแต่จะ pvp ไปเรื่อยๆนะฮะ ชื่อคนนี้อีกแล้วเหรอ โอเคเพราะว่าตอนนี้ฝีมือ pvp ผมยังไม่มาเลยนะและสำหรับเสียงใหม่ตอนนี้น่าจะดังแล้วเนาะ อุ้ย โอ้โอ้ชิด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  โอ้เกือบลงแล้วฮะ เฮ้ย มาเว้ยเพื่อน โอ้ยมันยิงบูทตัวเองอะ โอ้ย โอ้ เยี่ยม กินเฮดอีกแล้วเหรอโอ้ ผมคอมโบได้ฮะจังหวะนี้ บอกเลยเถื่อนมาก มัน มันสลับเฮดกันเป็นเอ็นแอปเปิลธรรมดาเปล่าวะเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะ โอเคถามว่าทำไมไม่ไปเซิร์ฟแบลออนแบลออนผมโดนแบนอยู่ฮะ เนี่ยไปคือมันไปเปิด macro คลิก คือคลิกกะว่าจะทำให้ดาบเพชรไอ้เพชรดาบเพชรมันพังอะ โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้าว ผม pvp อะไรไม่รู้ อ้อเมื่อกี้อยากแก้มือมากเลย ผมคลิกยังไม่รัวพออ่ะ แน่แน่ ซี พี เอส ผมกลางฮะตอนนี้ โอเคมา ศึกร้างตา อ๋อตอนนี้ ซี พี เอส ผมกากมากนะฮะ เฮ้ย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  เอาดิเว้ย เอาดิเอ้ยเอาดิเว้ยเอาดิเว้ย โอ้โอ้ มันก็เป็นแบบนี้ไงฮะ คือมันเป็นแบบเนี่ย อ่า ตลอดเลยอ่ะมีตลอดเลย คือเก็บน้ำแล้วมันน้ำมันไม่ติดมือฮะ คือผมเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ ตั้งแต่ลาวาแล้ว เนี่ย โอ้ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยว เขาเป็นแก้วอยู่ฮะ โอ้ย บ้าเอ้ย รอตัวเองฮะ เห็นแล้ว เอ้า โอ้ย ทีเลย โอ้ย อ้าวเย้ ชนะทีนึง โอ้คนใหม่ฮะ จังหวะนี้เลย โอ้จะวางบล็อกอัดหน้าตัวเองทำไมโอ้ตามเมื่อกี้นี่บอกเลย คืนอะ สูสีกันมากเลย เฮ้ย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  เอเคเหรอจ๊ะ เอเคโอ้ย โอ้ เฮ้ยโดนยิงอีกไม่ได้ละ อาจจะ อาจจะ อาจจะอะ โอ้โอ้โอ้ตีไกลยังวะ โอ้ <laughs> ขี้ <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้คนนี้ตีไกลมากเลย มา ไอ้ที่ผมแพ้ไปอะเออ ต้องต้องไม่เอาจริงนะ แค่อ่อนให้เฉยๆอะ <laughs> ประโยคนี้โคตรคุ้น โอ้ กินซีเอสขึ้นเท่าไหร่วะ เฮียแน่อะเมื่อกี้มองดูอะเกินสิบอะโอ้โห พระเจ้าจอร์จ สิบสิบหรือเกินสิบไม่รู้นะ แต่แค่ซีเอสอะโคตรรัวบอกเลย โอ้ยเฮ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 ้ยมัน สร้างกำแพงไททันทำไมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเขาไม่ได้ให้สร้างกำแพงไททันเอา เออ อู้ you man อ่า yeah ชนะว่ะเมื่อกี้มัน เอ เอฟ เค อะไรวะ โอ้โห ผมนี่งงเลย ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> ขี้มาก มาต่อเลย ไม่มีใครจะสู้ได้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมกล่าวว่าจะไปโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งอยู่นะฮะ ก็คือเซิร์ฟยูริคราฟนะฮะ ไม่ได้โปรโมทโปรโมทมันเอาของได้เออ แค่นั้นแหละ แล้วผมก็เล่นอยู่ด้วย เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนผมเอง อ๋อ เซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนของเพื่อนผมเลย โอ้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  คนนี้ โอ้โห ระยะเป็นบ้า ระยะ โอ้ยมันเก็บลาวาไปแล้วอ่ะโอ้โอ้ชิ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 โอ้ โอเคผมเป็นคนที่เกลียดบล็อกฮิตมาก ผมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เกลียด block hit มาก สุดๆเลย จากใจเลยเพราะว่าผมตายเพราะ block hit บ่อยมาก อย่างเช่นนี้นะ สังเกตนะคนที่ผมชนะมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช้ block hit กันนะ แต่เนี่ยมันใช้ ขอไปดูลาวาก่อน โอ้ย อาจจะ อาจจะ โอเค อ๋อ มันใช้บล็อกฮิต ผมว่าผมแพ้อะตาเนี่ยศึกเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าผมไม่สแปม ก็แพ้ อ้าว เราชนะแล้ว เฮ้ย ถือว่าเป็น ศึกที่ดีนะ ถือว่า ก็ชนะแล้วอ่ะ เออ โอเค เสียงดีไหมฮะ จังหวะนี้ ผมเพิ่งซื้อ sound card ใหม่ ช่วยลดเสียงได้ เสียงมันเลยดังขึ้นนิดนึง โอ้ย โอเค วู้ชนะ เอามองเห็นเอาไม่ได้ด้วย ชนะแล้ว ต้องมา pvp ใหม่ ซึ่ง ตอนนี้คลิกลบไปละ เฮ้ย เฮ้ย เอามันเก็บลาวาไม่ได้ ตลอดเลย ผมจะแพ้ ผมจะแพ้ตรง เออ ตรงเก็บลาวาไม่ได้แหละ โอ้เก็บน้ำไม่ได้ไอ้บ้า โอเค จีจี <laughs> เฮ้ยต่างคนต่างวางลาวาไม่ออกอ่ะ เออ คือคนไทยอ่ะวางลาวาไม่ค่อยออกเลย เอาจริงๆ ไปเดี๋ยว สกินนี่เหรอสกินนี่สกิน ไม่สกินนี่อะ เฮ้ย โอเค เอา อือหือ ซัดแก๊สหมดเลยเหรอวะ เมื่อกี้ถือว่าแฟร์ไฟไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตีตีก่อน ตีก่อนแล้วก็ ผมก็ตีตามเลย อืม ให้ มันบอกว่าสัญญาณบอกว่าตีผิดชีวิตเปลี่ยนนะเจ้าหนู อะไรแบบนี้ สกินนี่อีก สกินนี่โอเนี้ย โอ้ไม่ใช่สกินนี่นะ เนี่ยรอให้มันติดกับดัก โอ้โอ้ โอ้ เอ้า ทำไมไม่ค่อย drop head เลยอะ head แก๊ปอะเออไม่ค่อย drop เลย โอเค โอเคใกล้ได้เวลาเลิกละ ผมเล่น <laughs> คือเอ้ยแต่ pvp ครั้งนี้มันรู้สึกสนุกดีนะ เออใช่เจอคนกลางแล้วแหละโอ้ อ๋อตอนนี้ผม คือโดนธนูก็ยิงเต็มเต็มหลอดแหละเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ย <laughs> โอ้กินแก๊ปไม่ทัน ลืมกินยา ยาชูกำลังอะไรแบบนี้ คือน่ะ คือมันกดสล็อตผิดแล้วผมก็จะเลือกไปกินแก๊ปอีกที่หนึ่ง แต่ว่ามันไม่ทัน ไม่ทันนะ คือมันมาไวมาก โอเค ถือว่าตอนเมื่อกี้เราประมาท อืม โอ้ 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 ตีไกลไปนะ ตีไกลไปไหมเนี่ย ตีไกลไปไหมเนี่ย นี่ก็น้องไม่รู้เลย โอเค มา เดี๋ยว pvp ตอนนี้จบ เดี๋ยวผมก็ เออ เลิกอัดแล้วก็ไป render เลย มาตาสุดท้ายจะชนะไหม โอ้ สตีฟ สตีฟโรเจอร์เปล่า ไม่ใช่สตีฟโรเจอร์ด้วย เฮ้ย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  อ๋อแพ้เฉย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผม โอเค สำหรับวันนี้ผมบ๊ายบายนะผม สวัสดีครับ โอ้คลิก คลิกกันรัวเหลือเกิน